สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่าน วันนี้ก็มาสรุปหวยแล้วครับ นะ วันนี้ก็มาสรุปหวยให้แล้ว ของสุดท้ายแล้วนะก่อนอื่นก็ ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ <laughs> วินัย Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อย นะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนิดนึงนะ วันนี้ก็มาสรุป ตัวเลขทุกสำนักนะ จะไปแบบเร็วๆเหมือนเดิมนะก็จะไปเร็วๆแบบเหมือนเดิม นะ วันนี้ไม่ได้เอาดับล่างมาเอาแต่ดับบนมาให้ ไม่ได้เอาดับล่างมาแต่ดับบนมาให้นะ อันตัวแรกก็เอามาเอาของอาจารย์อ้วนกันเลย ตัวแรกของอาจารย์อ้วนกันเลยเอา ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอาจารย์อ้วน เอาไปก่อนเลยตัวแรกอาจารย์อ้วน 141 55 00 02แคปเก็บไว้นะ แล้วก็มาที่ ของคุณยายภูมิสามตา คุณยายภูมิสามตามาเพิ่มให้สองเพิ่มให้นะเพิ่ม8เพิ่ม58กับ05นะ58กับ05ของคุณยายที่เพิ่มนะ นี่ที่คุณยายตีแต่นี่ที่แอดมินตีให้คุณยายนะ ตีความฝันนะ แคปเก็บไว้คุณยายภูมิสามตา ถูกใจก็ไปจัดขัดใจก็ผ่านนะ เป็นแค่แนวทาง มาที่ปู่ฤาษีวัดป่าคำชน ปู่ฤาษีวัดป่าคำชน ก็483กับ17แคปไว้ โอเค ไปเร็วหน่อยนะ แต่ว่า ตัวเลขเยอะหลายสำนัก ปู่ประทาย217กับ25ปู่ประทายเดชชานะ217กับ25แคปไว้ โอเค แล้วก็มาที่ของ เขียนหนึ่ง983 286 8386 0620นะของเซียนหนึ่ง แคปเก็บไปเลย แคปอย่างเดียวนะจะจดนะเพราะว่า จดนี่ ไม่ work แน่ถ้าจด <laughs> พอเดี๋ยวตอนหาซื้อหาไม่ได้นะต้องแคปอย่างเดียว มาที่อาจารย์โคราชอาจารย์โคราชก็780กับ35นะ780กับ35อาจารย์โคราช ที่ปู่สำนักสงฆ์4041 5051ปู่สำนักสงฆ์ เข้าตลอดนะปู่สำนักสงฆ์นี่เข้าตลอด นะเข้าตลอดนะ4041 5051นะที่อาจารย์หนองปรือ อาจารย์หนองปรือก็550กับ40ให้วิ่ง4กับ0อาจารย์หนองปรือ แคปเก็บไว้ แล้วก็มาพี่เนี้ยบุรีรัมย์นะพี่เนี้ยบุรีรัมย์ งวดที่แล้วก็เข้านะงวดแนวก็เข้าอยู่ พี่เนี้ยบุรีรัมย์แคปเก็บไปเลย มาที่ปู่อำเภอไชยวานนะ ปู่อำเภอไชยวาน เอ๊ะเดี๋ยวนะปู่อำเภอไชยวาน ปู่อำเภอไชยวานแกเพิ่มเลข ปู่อำเภอไชยวานแกเพิ่มเลขอะไรเนาะมันอยู่ในโทรศัพท์ อยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายนี่ ว่าแอดมินว่าจะมา จำไม่ได้อ่ะ มันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายนี่นะของปู่ชัยวานเนี่ย แกเพิ่ม3ตัวมาชุดหนึ่งแล้วก็2ตัวชุดหนึ่งนะแต่ว่า มันอยู่ในโทรศัพท์แอดมินอ่ะ อยู่ในไอโทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายเนี่ยนะ คือจำไม่ได้ว่าเป็นเลขอะไรนะ แล้วก็มาที่ปู่40ปู่40ก็6 6 1 4 1 4 6 8 1 8 6ปู่40แคปเก็บไว้ มาที่ของปู่นิรนาม ให้วิ่ง4 2 4 2 6 5 9 4 1 4 6 4 9ให้กัน48เอาไว้ แคปเก็บไปเลย แคปทันกันหรือเปล่านะต้องไปเร็วๆนิดนึงนะเพราะว่า ตัวเลขเยอะนี่ปู่46นะ ปู่46ให้เด่น4กับ0เราก็ให้ลอง6นะ ตามนี้เลยปู่46ใกล้ๆเลยอ่ะ มาที่อาจารย์สมเกียรติ อาจารย์สมเกียรติก็ใกล้ๆให้เลย แคปเก็บไว้ อย่าจดนะจดไม่ทันนะ ต้องแคปอย่างเดียวต้องแคปอย่างเดียวจดไม่ทัน ที่ลุงยุทธก็งวดที่แล้วก็เข้านะ แกรู้สึกว่าที่แอดมินตามแกมาแกจะหลุดไปครั้งเดียวนะหลุดไปครั้งเดียวแล้วแอดมินไม่ได้พอหลุดแอดมินก็เลยไม่ได้ตามอีกแกก็เข้ามานะ แล้ววันนี้แก คู่หูแกก็มั่นใจนะว่าหลกของลุงยุทธจะมาอีก คู่หูแกมั่นใจมากว่าของลุงยุทธจะมาอีกนะ ก็ลองแคปไปดูนะถูกใจก็ไปเสี่ยงไม่ถูกใจก็ ผ่านเป็นแค่แนวทางเฉยๆ มาที่ปู่ดำ ปู่ดำจัดไปเลย963 7973ของปู่ดำ มาที่วัดป่า อำเภอเดช วัดป่าอำเภอเดชก็ให้อย่างนี้นะ
หนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งกลาง
มาที่ของป้าฝน ป้าฝนก็ให้อย่างนี้51 53 85 54นะของป้าฝน ที่ของพระธุดงค์ พระธุดงค์บิณฑบาตนะ ฝันว่าบิณฑบาตนะแล้วโยมเอากล้วย3หน่วยมาใส่บาตรนะ พระก็เลยตีเลขให้อย่างนี้นะ มาที่ปู่38ปู่38ก็จัดให้อย่างนี้
พระเดชคุณขจัดโพยภัย สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
มาที่หลวงพี่มีเซนส์ หลวงพี่มีเซนส์ก็จัดให้อย่างนี้ มาที่ของวัดดงนาเพลิน แล้วก็มาที่ของปู่สารคามนะปู่สารคาม นะ ก็ดู FC ก็ดูเอานะชอบตัวเลขตัวไหนชอบตัวเลขอาจารย์ไหน สำนักไหนนะถ้าถูกอกถูกใจก็เอาไปจัดนะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนะดูเป็นแค่แนวทางเฉยๆ นะ ดูแล้วโอ้เลขตรงใจมากถูกใจมากก็เอาไปจัดได้ เลขดูเท่าไหร่ดูแล้วไม่ตรงไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร หลวงพ่อกล้วยมรณภาพเมื่อวันที่9นะ เวลา 14.00 น.อายุ 61 ปี 39 พรรษา หลวงพ่อก้อย อยู่ขอนแก่นนะ หลวงพ่อกล้วยวัดอุทยาน วัดอุทยานวัดป่าธรรมอุทยาน มาที่ย่าศรีปทุมมาย่าศรีปทุมมา แล้วก็มาที่ของลุงบัน อันนี้ของลุงบัน มาที่ของ ปู่ดำ เลขปู่ดำ เลขปู่ดำก็คืออันมันเมื่อกี้เนี่ยก็คือ963แล้วมี7อยู่ข้างบน แอดมินก็เลยเขียนเป็น963แล้วก็973นะ จริงๆแล้วปู่ดำแกให้อย่างนี้นะ แล้วก็มี51แล้วก็02อันนี้ของปู่ดำที่เพิ่มมาใหม่นะ369แล้วก็มี5อยู่บน369 5อยู่บน แล้วก็26ปู่ดำ อันนี้ขันน้ำมนต์ของพระธุดงค์นะน้ำตาเทียน น้ำตาเทียนนะขันน้ำมนต์พระธุดงค์ แล้วก็มาที่ ตาฝันแม่น นะ ตาฝันแม่นก็ให้ดูน้ำตาเทียนนะ น้ำตาเทียนที่คุณตาทำไว้ ถ้าใครไม่รู้ว่าเลขยังไงอะไรยังไงให้ไปดูคลิปนะ เพราะว่าแอดมินจะใส่น้ำตาเทียน ดูที่ว่า น้ำตาเทียน FC ดูแล้วจะตีเหมือนกับที่คุณตาตีให้ไหมนะ คุณตาแกตีเลขไว้ให้นะดูว่าจะเหมือนกันไหมนะ เรามาจบที่ของอาจารย์ทองใสนะ จบที่อาจารย์ทองใส ดูว่างวดนี้จะมาไหมเพราะว่างวดที่แล้วนี่หลุดนะ ไอ้งวดก่อนมันเข้า272ไม่ใช่ดิงวดก่อนมันอะไรนะ ไอ้งวดก่อนนะเข้าแต่ว่างวดที่แล้วนี่หลุดนะ งวดที่แล้วนี่หลุด ดูว่างวดนี้เขาจะเข้าไหมอาจารย์ทองใส ก็หมดแล้ว <coughs> แล้วก็มาดู เลขดับบนนะ วันนี้ไม่ได้เอาดับล่างมานะเอามาแต่ดับบน เลขดับบนแคปไปนะแคปไปแล้วก็ไปดู ว่าตัวไหนตรงกับที่เราซื้อตรงที่เรา อยากจะซื้อ นะก็ดูไว้เป็นแนวทางว่านี่คือดับบน คือเลขพวกนี้จะไม่มา ไม่รวมตัวกลับนะไม่รวมตัวกลับอันนี้ดับบนตรงๆนะ ดับบนตรงๆไม่รวมตัวกลับนะ ก็คือ6 4 5 6 4 8 3 0 2 2 1 4 0 6 8 9 8 8 0 7 2อันนี้คือดับบนจะไม่มานะ อันนี้คือดับบนจะไม่มา ตรงๆแต่ไม่ต้องกลับนะ ไอตัวที่กลับอาจจะมานะแต่ว่าไอตัวที่เขียนให้นี่คือไม่มานะเพราะว่าเป็นดับตรงๆเลยนะ ดับตรงๆแคปไว้นะไปดู วันนี้แอดมินไม่ได้เอาดับล่างมาเอาแต่ดับบนมาให้ นะ <coughs> แล้วก็มา ดูแนวทางนะ แนวทางก็แอดมินก็พอดึงออกมาไม่รู้ว่า FC จะชอบตัวไหนบ้าง แต่แอดมินย้ำนะ ใครที่ดูคลิปของแอดมินที่แอดมินให้สูตรไปนะ สูตรเข้าตลอดนะ มีเลข5เลข6เลข7เลข8นะใครที่ชอบเลขวิ่งนะ ใครที่ชอบเลขวิ่งที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูซะ นะ ที่แอดมินแจกสูตรให้นะแจกสูตรให้ฟรีนะ มีเลข5เลข6เลข7เลข8เลขวิ่งจะเข้าทั้งบนและล่างนะ เลขวิ่งจะเข้าทั้งบนและล่าง นะเพราะที่แอดมินทำมานะ่ะไม่มีหลุดเลยนะ อย่างน้อยๆเข้า2ตัว หรือก็บางงวดเข้า3ตัวบางงวดเข้า4ตัวเลยนะ แล้วก็แอดมินก็เลยลองจับ 5 6 7 8เลขวิ่งที่น่าจะมานะ แอดมินก็เลยจับว่าถ้า5มาก็น่าจะเป็น1 5 3 5 2 5แล้วก็55นะ ส่วนถ้า6มาแอดมินก็ว่าน่าจะเป็น3 6 6 5 3 9นะ ถ้า7มาก็จะเป็น1 7กับ2กับ2 7 1 7กับ2 7แต่ถ้า8มาก็จะเป็น2 8 5 8แล้วก็3 8นะ ที่แอดมิน คาดเอาไว้นะ <laughs> แต่ว่ามันจะมาจริงยังไงก็ไม่รู้แอดมินไม่รู้นะ นี่เป็นแค่คาดเอาไว้เฉยๆนะ ถ้า3ตัวก็จะเป็นอย่างนี้3 6 9 1 1 8 5แล้วก็4 8 3นะ ที่แอดมินว่าน่าจะ ก็ลองดูนะใครชอบเลขไหนก็เอาไปจัดนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ผ่านได้ครับเป็นแค่แนวทางเฉยๆวันนี้ก็มาสรุปให้ฟัง ว่า เผื่อ FC ท่านไหนไม่ได้ดูคลิปไหนไม่ได้ดูก็ มาดูเอาตอนสรุปนะว่า อาจารย์ไหนให้เลขอะไรเลขอะไรนะ บางท่านก็ ไม่ค่อยได้ดูคลิปไม่ค่อยได้ตามคลิปนะมาดูเอาตอนสรุปเฉย ยังไงก็ฝาก ดูคลิปกันด้วยนะฝากตามคลิปกันด้วยเวลาคลิปปล่อยออกไปนะ ให้ท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะเพราะว่า พอเวลาคลิปปล่อยไปมันจะเด้งไปหาท่านท่านจะเห็นท่านจะได้ดูก่อนนะ ท่านไม่กดกระดิ่งไว้อะ พอคลิปมันออกไปหลายๆคลิปท่านก็จะไม่เห็นแล้วนะท่านจะไม่เห็นแล้วเพราะว่าแต่ละช่องแต่ละช่องปล่อยไปก็ นะ วันนี้ก็น่าจะสรุปแค่นี้นะยังไงก็ขอให้ FC ทุกท่าน เฮงๆรวยๆนะขอให้มีโชคกับทุกคนขอให้ FC ทุกท่าน ได้โชคใหญ่ ได้เนื้อก้อนใหญ่ก้อนโตนะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะ ให้กินอิ่มหนีจีมันนะ ลืมบอกไปนิดนึงแอดมินฝันคนนี้ฝันอีกเนี่ย คือแอดมินฝันว่า <coughs> เดี๋ยวจะย้อนไปที่ฝันครั้งก่อนก่อนนะไอ้ครั้งนั้นที่หวยมันออก787น่ะ ไอ้ครั้งนั้นแอดมินไม่ได้ลงคลิปแอดมินจำความฝันไม่ได้รู้แต่ว่ามันมีเลข7กับเลข8นะ แล้วมันออก787อันนั้นก็ คือถ้าแอดมินเอามาลงก็เข้าแต่ว่า แอดมินจำความฝันไม่ได้รู้แต่ว่ามันมีเลข7กับเลข8นะ แล้วก็งวดที่แล้วแอดมินก็ฝัน มันก็มีเลข7เลข2นะมันก็เข้านะ เอางวดนี้แอดมินฝันอีกนะแต่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้นะ ก็ลอง FC ก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะ คือแอดมินจำความฝันไม่ได้ จำความฝันได้หน่อยเดียว นะจำความฝันได้หน่อยเดียวว่า แอดมินนั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้นะแล้วเขาตะโกนบอกว่า หวยออกแล้วออกแล้วแอดมินก็เลยถามเขาว่าออกเลขอะไร เขาบอกว่า ออก65เขาบอกว่าออก65แอดมินก็ยังถามเขาว่า เอ้าก็หวยเพิ่งจะออก56ไปยังออก65อะไรกัน เขาก็บอกว่าก็มันออก65เขาว่างั้นนะ แอดมินก็สะดุ้งตื่น คือจำได้เท่านี้จริงๆนะจำได้ว่า เขาบอกว่าหวยออก65นะ แอดมินก็เลยกะว่าน่าจะจับสักหน่อยนะ <laughs> แต่ถ้า FC ท่านไหนชอบก็เอาไปจับได้นะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ผ่านได้นะ แต่ถ้าจะเล่นก็65ตรงๆนะแต่อย่าไปกลับ56นะ เพราะว่าเลข56มันดับอยู่นี่แล้วนะมันดับบนนี่แล้วนะแต่ว่าข้างล่างไม่เป็นไรนะ แต่ข้างล่างไม่เป็นไรแต่ข้างบนน่ะเลข56ดับอยู่นี่นะดับอยู่นี่แล้ว นะถ้าจะซื้อข้างบนก็ซื้อเฉพาะ65แต่ถ้าข้างล่างก็ซื้อได้ทั้ง65 56 56นะ ไอ้56มันออกข้างล่างไปมันก็ไม่น่าจะมา56อีกหรือว่าไม่แน่นะ หวยเดี๋ยวนี้มันบ้าๆบอ วันนี้ก็คุยแค่นี้แหละคุยยาวไปแล้วนะ ยังไงก็ฝาก FC ด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยวินัย Channel ฝากดันช่องกันให้นิดนึงนะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กับทุกคนทุกคนนะขอให้ได้โชคใหญ่โชคหมาน มีเงินมีทองใช้กันนะ เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ